สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กรรมตามทัน ปปช.ถูกฟ้องกราวรูด สิบแปด คดี ยอมรับคดี จีทูจี ยุคอภิสิทธิ์ล่าช้า แต่ยุคยิ่งลักษณ์เสร็จกันยายน วัชรพล และสุภา กรรมการปปช.โอด ถูกฟ้องกราวรูด สิบแปด คดี เจ้าหน้าที่ยันกรรมการปปช.สุภา หนักสุดเจอเดี่ยวๆ สี่ คดี หลังมติที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ให้ผู้ถูกกล่าวหา ฟ้องกรรมการปปช.ได้ หวั่นฟ้องประวิงเวลาขอดูพยานหลักฐานในสำนวน นางสุภาปิยะจิตติ กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.กล่าวตอนหนึ่งระหว่างรับฟังความคิดเห็น ครบรอบ สาม ปี พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งสำนักงานปปช.จัดกิจกรรม คณะกรรมการ ปปช.พบสื่อมวลชนระดับบรรณาธิการ ผ่านระบบซูมว่า หลังจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา มีมติให้ผู้ถูกกล่าวหา สามารถยื่นฟ้องกรรมการปปช.ต่อศาลคดีทุจริตได้ ทั้งที่ในข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญให้ดำเนินการได้ เฉพาะให้ประชาชนยื่นต่อสภา และสภาก็ตั้งกรรมการไต่สวน มีผลอย่างไรให้ส่งไปที่ศาลฎีกา สุภาอึดอัดมาก เพราะว่าจะมีการฟ้องเป็นประจำ สุภาจะโดนฟ้องเป็นประจำ ก็ต้องเบรกไป เบรกไปชี้แจง จะเสียเวลาในเรื่องชี้แจงมากๆ ซึ่งเราพยายามทำความเข้าใจว่า จริงๆแล้วศาลท่านมีความคิดเห็นอย่างไรถึงบอกอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเรากลั่นแกล้งเราก็ต้องโดนอยู่แล้ว ผ่านกระบวนการรัฐสภาอยู่แล้ว แต่ทีนี้เรามีเยอะคดีมากที่เราต้องโดนฟ้องสุภาโดนทุกคดี คดีปาล์มอินโด เมื่อถามว่ากำลังเสนอไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นางสุภากล่าวว่าก็คงกำลังพิจารณาอยู่ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาคดีหลายคดีในปปช.จะไม่ได้โดนฟ้อง เพราะทำตามหน้าที่ไต่สวนและขึ้นต่อศาล แต่ทีนี้ลูกความก็มีการฟ้องร้อง ฟ้องร้องอย่างต่อเนื่อง ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ ฟ้องร้องทั้งกรรมการ ฟ้องร้องประธานด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเวลาในการต่อสู้ในชั้นศาล ซึ่งทำให้เสียเวลามาก พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ ประธานกรรมการปปช.กล่าวเสริมว่ามีสถิติก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรรมการปปช.ถูกฟ้อง ห้า คดี ในปี หกสาม ฟ้อง หก คดี ปี หกสี่ ถูกฟ้อง เจ็ด คดี รวมทั้งหมดถูกฟ้อง สิบแปด คดี ใน สิบแปด คดีมีผมกับท่านสุภา เจ็ด คดี มีผมกรรมการปปช.ท่านอื่นและท่านสุภา หก คดี ท่านสุภาเดี่ยวๆ สี่ คดี และอดีตกรรมการปปช.ซึ่งพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว หนึ่ง คดี พลตำรวจเอกวัชรพลกล่าวว่าต้องใช้เวลาในการเตรียมแก้ต่างและรบกวนทางสำนักอัยการสูงสุด อสสแก้ต่าง ซึ่งขณะนี้ปปช.กำลังสร้างสำนักคดีให้มีความพร้อมในการแก้ต่าง เพราะดูแนวโน้มในมติที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกายังดำรงอย่างนี้ต่อไป เขาก็จะฟ้องได้มาก ผู้เสียหายมีสิบคน ฟ้องตามปวิอาญามาตรา ยี่สิบแปด เขาจะฟ้องง่ายมาก เราก็ต้องไปแก้ต่าง ต้องตกเป็นจำเลย กระบวนการทำงานก็อาจจะสะดุดอยู่บ้าง ขวัญกำลังใจก็จะลดน้อยลงไป ไม่ได้ฟ้องกรรมการปปช.เท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็โดน โฆษกก็โดน เรากำลังดูอยู่ว่าดำเนินการอย่างไร เพราะรัฐธรรมนูญก็ดี กฎหมายปปช.ก็ดี มีช่องทางอยู่ แต่เมื่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา มีคำวินิจฉัยอย่างนี้ เราก็น้อมรับแต่ว่าเป็นปัญหาการทำงานอยู่เหมือนกัน พลตำรวจเอกวัชรพลกล่าวว่า เราก็จะปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภายในและภายนอก เพราะการเปลี่ยนมติที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาไม่ใช่เรื่องง่าย มติที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกามีหลักหนึ่ง แต่วันนี้มาเปลี่ยนเป็นอีกหลักหนึ่ง ปปช.เคารพใครฟ้องก็ต้องสู้คดีไป ในจำนวนคดีที่ถูกฟ้อง สิบแปด คดี มีอยู่คดีที่เป็นการฟ้องระหว่างประเทศอยู่คดีหนึ่ง ซึ่งใกล้พิจารณาจบ พอเปิดโอกาสให้ฟ้องได้เขาก็ฟ้อง พอฟ้องแล้วก็ใช้คำสั่งศาลขอดูพยานหลักฐานบ้าง เขาทำทุกช่องทางเพื่อประวิงเวลาเรื่องของเขา และไม่ใช่ประวิงเวลาธรรมดา ฟ้องเราเลย นางสุภากล่าวทิ้งท้ายว่าฟ้องเพื่อเอาพยานหลักฐานในสำนวนคดีอาญาซึ่งเราไม่ให้อยู่แล้วสู้ก็สู้ไปทั้งนี้ปปช.เผยเร่งสางคดีขายข้าว จี ทู จี ยุคยิ่งลักษณ์ให้เสร็จภายในกันยายนยอมรับ จี ทู จี ยุคอภิสิทธิ์ยังช้าอยู่ส่วนกิตติรัตน์รออสสไต่สวน นางสุภากล่าวถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีการซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐ จี ทู จี ทั้งหมดว่าคดี จี ทู จี ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้แก่ระบายข้าว จี ทู จี ล็อตสอง มีการตั้งไต่สวนเพิ่มเติมอย่างน้อย สองถึงสาม ราย และมีการกันพยานบุคคลอยู่ โดยมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วทั้งหมด โดยบุคคลที่ถูกไต่สวนเพิ่มเติม สองถึงสาม รายนั้น ส่วนใหญ่เป็นอดีตนักการเมืองที่อยู่ต่างประเทศ และมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ เป็นผู้ถูกกล่าวหา ขณะที่คดีขายมันสำปะหลัง มันเส้น จี ทู จี กำลังสรุปสำนวนการไต่สวนนางสุภากล่าวอีกว่าส่วนคดี จี ทู จี ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีอยู่สามคดี คือคดีระบายมันสำปะหลัง จี ทู จี ระบายข้าว จี ทู จี และการประมูลข้าวเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง ปัจจุบันยังอยู่ระหว่างดำเนินการ โดยสาเหตุที่ล่าช้าเนื่องจากมีพยานเอกสารบางชิ้นที่พบว่าไม่เหมือนกับตัวต้นฉบับโดยเอกสารที่ส่งมายังปปช.ไม่ปรากฏลายเซ็นของบุคคลใดเลย จึงดำเนินการขอเอกสารตัวจริงอยู่ และรอเสนอเข้าที่ประชุมองค์คณะไต่สวนว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาใครบ้าง และคดีนี้ยังไม่หมดอายุความ เนื่องจากมีอายุความ ยี่สิบ ปี สำหรับคดีมันเส้น จีทูจี และระบายข้าว จีทูจี ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์พยายามทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน หกสี่ ตั้งเป้าหมายให้แคบที่สุดเพื่อไม่ให้มีปัญหา แต่เนื่องจากติดปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องบางรายไม่สามารถเข้าให้ปากคำได้นางสุภายังกล่าวถึงปปช.ชี้มูลความผิดกิตติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวกคดีปรับปรุงข้าวส่งออกไปยังอินโดนีเซีย เอื้อบริษัทสยามอินดิก้าจำกัด หรือคดีข้าวบูล็อกว่าคดีดังกล่าวมีการชี้มูลกิตติรัตน์กับพวก เนื่องจากตามทางไต่สวน มีการทักท้วงจากผู้ส่งออกข้าว สองถึงสาม ราย ถึงวิธีการในการเปิดประมูล การปรับปรุงข้าวส่งออกไปยังอินโดนีเซียดังกล่าว ว่าอาจทำโดยมิชอบ เบื้องต้นได้ส่วนสำนวนให้กับอสสแล้ว ปัจจุบัน อสสกำลังพิจารณาอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจและ Voice ที วี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ